7 สิ่งที่ควรรู้ก่อนจ้างผู้รับเหมา มาดูกันดีกว่าว่า การจ้างผู้รับเหมาสักรายควรจะเช็คอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ 1. อย่าคาดหวังถึงความเพอร์เฟคแต่ให้คาดหวังถึงคุณภาพ หากเป็นเพียงข้อบกพร่องเพียงเล็กๆ น้อยๆ ที่ไม่สังเกตก็จะไม่มองเห็น คุณควรมองข้าม และโฟกัสไปที่คุณภาพโดยรวมแล้วงานออกมาดีมีคุณภาพสมราคาหรือไม่ 2. ตรวจสอบความน่าเชื่อถือของผู้รับเหมา เพื่อให้เกิดความสบายใจเมื่อต้องจ้างผู้รับเหมาว่าจะได้ผู้รับเหมาที่มีฝีมือ คุณควรตรวจสอบประวัติของผู้รับเหมาว่าผลงานที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างค่ะ 3. ความปลอดภัยภายในบ้านเป็นความรับผิดชอบทั้งผู้รับเหมาและตัวเจ้าของบ้านเอง แม้ความปลอดภัยจากไซต์ก่อสร้างจะเป็นของผู้รับเหมาก็จริง แต่ส่วนหนึ่งเป็นหน้าที่ของเจ้าของบ้านเองด้วย เช่น การจัดพื้นที่เพื่อเอื้ออำนวยต่อการก่อสร้างค่ะ 4. แน่ใจว่าผู้รับเหมาที่จ้างเหมาะกับงานนี้แล้ว เพราะงานช่างมีมากมายหลายประเภท ทั้งงานทาสี ตกแต่งงานโครงสร้าง งานวางระบบ ทำให้งานแต่ละชนิดต้องใช้ช่างที่แตกต่างกันออกไป จึงต้องแน่ใจว่าเลือกช่างได้ตรงกับงานนั้นจริงๆค่ะ 5. หาตัวอย่างงานที่อยากได้ หากยังไม่มีไอเดียหรือบ้านที่อยากได้ ควรหาไอเดียจากนิตยสารหรือภาพในอินเทอร์เน็ต เพื่อมาปรับปรุงบ้าน และนอกจากนี้ยังง่ายต่อการอธิบายต่อผู้รับเหมาอีกด้วยค่ะ 6. คำนึงถึงงวดจ่ายเงิน เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของการจ้างผู้รับเหมาคือ ตกลงรายละเอียดการจ่ายเงินให้เรียบร้อยว่าแบ่งออกเป็นกี่งวด งวดละเท่าไหร่ เพื่อป้องกันการทิ้งงานกลางคันค่ะ 7. เกรดวัสดุแต่ละประเภทที่พึงรู้ เนื่องจากเวลาทำสัญญากับผู้รับเหมา มีการตกลงกันถึงสเปคของวัสดุก่อสร้าง แต่ทั้งนี้อย่าลืมเช็คด้วยว่าวัสดุที่ซื้อมาเป็นไปตามที่ตกลงกันหรือไม่ค่ะ ทั้งหมดนี้ท่านที่กำลังมองหาช่างผู้รับเหมา ควรศึกษาไว้เพื่อทำความเข้าใจกันระหว่างเจ้าของบ้านและผู้รับเหมา เพื่อป้องกันปัญหาที่จะตามมาได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ